เอาครับพี่น้องครับนี่มาดูข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นั่นก็คือข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับที่มีชื่อว่า หอมมิ่งขวัญนะครับหรือว่ามะลินาปังครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับเบอร์นี้ครับผมนี่ แดดเปรี้ยงๆนะครับผมนี่เวลากับประมาณบ่ายสองกว่าๆครับเกือบบ่ายสามครับพี่น้องครับนี่ พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งแปลงเกษตรนะครับซึ่งเป็นแปลงตัวอย่าง อีกหนึ่งแปลงของแฮปปี้การเกษตรนะครับ ซึ่งสำหรับแปลงนี้เป็นแปลงพิเศษนะครับเนื่องจากว่าเป็นแปลงนาดำครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่เบิ้งพานเล่นนะครับตรงนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่เห็นใบธงบ่ สั้นสังหลางเลยทีเดียวนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์ที่จะนำเสนอในวันนี้ เป็นข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับผมนาปังที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่เขามีอยู่เนาะหรือบางคนเอิ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับบอกว่าเป็นข้าวมะลินาปังครับเนาะนั่นก็คือข้าวที่มีชื่อสายพันธุ์ว่าหอมมิ่งขวัญครับเนี่ยเอาส่วนรายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรครับพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันเลยครับผมเอานี่ครับพี่น้องครับนี่เขามาเบิ่งกันชัดๆนะครับผมสำหรับแปลงข้าวของเราแปลงนี้ครับผม เป็นข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมนี่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดประมาณ10ไร่ครับพิกัดนี้อยู่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกับข้าวเจ้าพื้นนุ่ม ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับผมซึ่งมีชื่อว่าหอมมิ่งขวัญครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาเบื้องต้นนะครับเอาเบื้องลักษณะประจำพันธุ์นะครับ ว่าเป็นยังไงแน่นะครับ เป็นข้าวเจ้าพื้นนุ่มที่มีลักษณะต้นเตี้ยครับผมต้นเตี้ย ความสูงนี่100ถึง110เซนครับผม ก็บ่สูงครับผมพี่น้องครับ ซึ่งความสูงเท่านี้นะครับ เข่าก็บ่ล่มครับขนาดเจอพายุหลายๆครั้งมาแล้วนะครับผมปรากฏว่า110เซนไม่มีปัญหานะครับ ลำต้นแข็งแรงแตกกอได้ดีนะครับผมเห็นบ่ หนึ่งกอว่ามัน20ต้นครับพี่น้องครับเห็นบ่ หนึ่งกอว่ามัน20ต้นนะครับผมและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของผลผลิตครับพี่น้องครับเห็นบ่ เลี้ยวไปนี่ครับผมพี่น้องครับนี่เห็นบ่แพนกล้องให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับเป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงนะครับ ได้อย่างน้อยนี่1ตัน หรือว่า 1,000 กิโลกรัมต่อไร่แน่นอนนะครับ ซึ่งจะสังเกต จากการที่ข้าวมีลักษณะระแงะถี่คำว่าระแงะถี่คืออย่างครับ คือจับซ้อนกันครับผมพี่น้องครับเห็นบ่ ลักษณะซ้อนกันซ้อนกันแบบนี้นี่ก็เอิ้นว่าระแงะถี่ นะครับนี่ เบิ่งแต่ละห่วงแต่ละห่วงเนาะ เมล็ดซ้อนกันนะครับ ซึ่งการแตกกอยอดเยี่ยมนะครับผมการแตกกอแต่ละกอยอดเยี่ยมเนาะ และยังไม่พอนะครับ ระแงะจับถี่อีกต่างหากนะครับก็เลยส่งผลทำให้ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมเป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงนะครับผม นี่นะครับ ส่วนเรื่องของอายุการเก็บเกี่ยวครับพี่น้องอายุการเก็บเกี่ยว110 วันครับพี่น้อง ก็เลยมีสโลแกนง่ายๆจำง่ายๆครับความสูง110 เซน และก็อายุการเก็บเกี่ยว110 วันครับพี่น้องครับเอาเข้ามาเบิ่งกันนะครับผมนี่ ชัดๆนะครับย่างมาเบิ่งทั้งนี้ผลปรากฏว่าบุ้ยคักปัญญังนะครับ ซึ่งตอนนี้มีอายุได้100 วันครับพี่น้องครับนี่เนาะ อีกบ่กี่มื้อก็สิได้ทำการเกี่ยวแล้วครับผม ก็เลยให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันนี่ครับผมนี่ เอาแผ่นให้พี่น้องนะครับได้เบิ่งกันเห็นบ่ เบิ่งครับพี่น้องครับเห็นบ่นี่ เลี้ยวไปทางใดเนี่ยเป็นตาสอนให้เห็นบ่ เบิ่งลักษณะของหมากครับเอากล้องให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันนี่ และที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับลักษณะประจำพันธุ์ก็คือ เป็นข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับที่มีลักษณะ หลังจากหุงแล้วนะครับอ่อนนุ่มนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมคล้ายๆกับข้าวมะลิครับผม ซึ่งก็มีหลายๆคนนะครับให้ฉายาว่า เป็นข้าวเจ้ามะลินาปังครับผม เนื่องจากว่าลักษณะอ่อนนุ่มนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมคล้ายกับมะลิครับผมพี่น้องครับเห็นบ่ จึงเป็นที่ไปที่มานะครับของบางคนเขาเอิ่นว่า ข้าวมะลินาปังพะนะครับผมนี่เนาะ และก็โดยเฉพาะยิ่งลักษณะประจำพันธุ์ ถ้าเขาพันธุ์ดีสิมีลักษณะใบธงเป็นจังซี่แหละครับผมพี่น้องครับเห็นบ่ สั้นสังหลางแบบนี้ครับผมนี่เนาะ แล้วก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า จะต้านทานต่อโรคครับผมต้านทานต่อโรคเด้อนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับผมเนาะ เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใด ที่มีความสนใจอยากจะได้ ข้าวที่มีชื่อสายพันธุ์ว่าหอมมิ่งขวัญครับข้าวเจ้านาปัง110 เซนความสูง ส่วนอายุการเก็บเกี่ยว110 วันครับฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใด ที่อยากจะได้นะครับเพื่อที่จะไปทำการเพาะปลูกในฤดูกาลนาปัง ในรอบที่2นี้นะครับ เอาก็สามารถประสานมานะครับมีจำนวนจำกัดนะครับผม3หมายเลขโทรศัพท์ครับผม 28684 ครับ 0925164252 นะครับ แล้วก็ 065 ครับ 0495999 นะครับ เอาจังได๋ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับนี่ ปุ้ย เบิ่งฮวงครับพี่น้องครับนี่ หอมมิ่งขวัญครับผม 110 เซน 110 วันครับผม